เปิดแล้วนะคะ สาขาใหม่ของ Hoop Station ที่ M Sphere ร้านสวยงามลวดลายกราฟฟิตี้สุดเท่แถมมีสนามให้ซ้อมมือกันด้วยค่ะสำหรับโค้ดส่วนลดในเดือนกุมภาพันธ์ Hoops ยี่สิบสาม เค คิว ใส่โค้ดทุกการสั่งซื้อนะคะ นึกถึงสินค้าบาสเกตบอลนึกถึง Hoop Station
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่อง 23mania วันนี้เราทั้งสองคนนะมินตูและมินเอก็มีคนคนเช่นเคยค่ะ ก็ผ่านไปแล้วนะคะสำหรับการแข่งขัน เอ็น บี เอ All-Star ครั้งที่ เจ็ดสิบสาม ในประวัติศาสตร์ของ เอ็น บี เอ การโชว์ skill ค่ะของเราสุดยอดนักบาสและก็เหมือนเป็นการ entertain ให้กับนักบาสและก็แฟนบาสอย่างพวกเราด้วยนะคะ
ใช่
มีอะไรตรงไหนประทับใจบ้าง เดี๋ยววันนี้เรามาคุยกัน แต่ก่อนที่จะเข้าสู่คอนเทนต์ค่ะเพื่ออย่าลืมนะคะ ขอไลค์ด้วยถ้าหากใครยังไม่ได้กดนะคะ แล้วก็อย่าลืมนะคะ ขอ subscribe ด้วยค่ะ
เรามาเริ่มที่ Saturday Night กันก่อนเลยครับ หรือว่าคืนวันเสาร์ของบ้านเขาก็คือเกมการแข่งขันเมื่อวานของบ้านเราเนี่ยนะครับวันอาทิตย์ในการแข่งขัน Skill Challenge นะครับก็เป็นทีม Pacers ทีมเจ้าภาพครับที่สามารถคว้าชัยชนะไปได้ Skill Challenge เนี่ยเป็นการแข่งขันที่มีการเลี้ยงนะครับเลี้ยงซิกแซกเสร็จปุ๊บมีการยิง สาม แล้วก็วางวิ่งเข้าไปวางบอลหรือจะไปยัดห่วงก็ได้ ก็ทางทีม Pacers ก็เป็นฝ่ายคว้าชัยชนะมาได้นะครับไทริสเนี่ยตั้งใจเหลือเกินพอเข้าสู่การแข่งขันถัดมานะครับเป็นการส่งเข้าเป้าที่กำลังเคลื่อนไหวครับมีทั้งการเคลื่อนไหวขึ้นหน้าขึ้นหลังนะครับหรือว่าจะเป็นซ้ายขวา ตอนนี้นี่ออกแบบมาเป็นอย่างดีเลย และแต่ละการส่งเนี่ยก็จะมีคะแนนไม่เท่ากัน ก็ยังคงเป็นทีม Pacers ครับที่มีการวางแผนกันมาดีมากเลยนะครับส่งเสร็จปุ๊บออกซ้ายอีกคนนึงกลับมาทางขวาส่งให้กัน เรียกว่าทุกอย่างดูดีไปหมดเลย ก็คว้าชัยชนะทั้งสองรอบ ในท้ายที่สุดมามีการแข่งยิงครับ การแข่งยิงเนี่ยจะมีการยิงตามจุดนะครับ แล้วก็จะมีคะแนน แต่การยิงเนี่ยเป็นทีม All Star ที่สามารถคว้าชัยชนะไปได้ ก็เลยทำให้คะแนนเท่ากัน สองร้อย ต่อ สองร้อย ต้องไปเล่นไทเบรกครับ ยิงจากกลางสนาม และก็เป็นไทริสแฮร์ริเบอร์ตันเนี่ยนะครับที่ใช้เวลาได้เร็วกว่าทีม All Star
สุดยอดจริงๆค่ะ
คว้าชัยชนะมาได้ ส่วนตัวเนี่ยเชียร์ทีม Top Pick นะครับ แต่ทีม Top Pick เนี่ยโอ้โห เล่นสเปะสปะก็ตั้งแต่แรกเลยเชียร์ไม่ขึ้นเลยจริงๆเหมือนจะเป็นอย่างตัวของพาโรเบนเคโรนะครับก็เลี้ยงผิดช่องต้องเลี้ยงกลับมาถอยเลี้ยงกันใหม่นะครับหรือว่าจะเป็นอย่างแอนโทนีเอ็ดเวิร์ดแอนโทนีเอ็ดเวิร์ดยิงยิงด้วยมือซ้ายเฉยเลย
ไหวไหมเชียร์ไม่ขึ้นเลยใช่ไหมคะ
ไม่ใช่ข้างที่ถนัดยิงสามคะแนนแบบนี้จะไปลงได้ยังไงครับแล้วก็มีวิกเตอร์เวมบันยาม่าเขาก็ตั้งใจทำหน้าที่ของเขาเนี่ยนะครับแต่ก็ไม่ไหวก็ต้องขอแสดงความยินดีกับทีม
เออ
Pacers ไปครับคว้าชัยชนะใน Skill Challenge ไป
ทีนี้เราไปต่อกันที่การยิงสามคะแนนนะคะตูนว่าเป็นอะไรที่แบบมันที่สุดแล้วนะ Three Point Challenge ค่ะ
จริง
ในปีนี้ถือว่าเป็นการแข่งขันที่ขับเคี่ยวกันมากๆลาวรี่มัคคเนนทำไป ยี่สิบห้า คะแนน เจเรนบันสัน ยี่สิบสี่ คะแนนยังพลาดตกรอบแรกค่ะ เพราะว่ามีนักกีฬาที่ทำได้ถึง ยี่สิบหก คะแนนถึง สี่ คนต้องไทเบรกนะคะ แล้วก็ไปแข่งแบบในรอบ สามสิบ วิอีกค่ะ
ในท้ายที่สุดเนี่ยนะครับก็เป็นคาร์แอนโทนีทาวเป็นเทรยังนะครับแล้วก็แชมป์เก่าอย่างเดเมียนเลเลอร์ดที่สามารถเข้าสู่นัดชิงคาร์แอนโทนีทาวที่ยิงมาดีมากๆเลยนะครับในการแข่งขันยิงสามคะแน่นครั้งนี้เนี่ยพอมาเข้าสู่นัดชิง
ใช
ดูเหมือนการยิงของตัวเขาเนี่ยแป๊กไปนิดหนึ่งมันก็เลยทำให้เจ้าตัวเนี่ยได้แต้มไม่ค่อยสูงครับได้คะแนนไม่ค่อยสูงหลังจากที่หมดเวลาปุ๊บเนี่ยเขายังเซ็งตัวเขาเองเลยนะว่ารอบนี้เขาทำไม่ค่อยดีแล้วก็เหมือนว่ารู้ว่าไม่ไหวแน่นอนแล้วก็ตามมาด้วยเทรยังเทรยังเนี่ยก็หูยิงดีเหมือนกันนะครับตอนแรกๆเนี่ยเหมือนจะแผ่วแล้วก็มาเร่งในช่วงท้ายครับและในท้ายที่สุดเป็นใครไปไม่ได้ครับนั่นคือแชมป์เก่าอย่างเดเมียนเลเลอร์ที่รู้ว่าจังหวะของตัวเขาเนี่ยนะครับพอเข้าจังหวะปุ๊บเนี่ยเวลาเหลือขนาดไหนยิงตรงไหนเร่งตรงไหนทุกอย่างวางแผนมาได้ดีมากๆเลยในท้ายที่สุดสามารถคว้าแชมป์ไปได้กลายเป็นนักกีฬาคนที่สองนะครับที่ยังคงเล่นอยู่ในปัจจุบันและสามารถคว้าแชมป์ในการยิงสามคะแนนช่วงการแข่งขัน All-Star แบบนี้ได้ถึงสองปีติดอีกคนหนึ่งก็คือสเตฟเฟนเคอร์รีเนี่ยนะครับเดมเนี่ยไม่ทำให้ผิดหวังจริงๆนะครับเพราะว่าส่วนตัวก็ก็บอกว่าในพอดแคสต์เนี่ยบอกว่าเดเมียนเลดน่าจะมีโอกาสป้องกันแชมป์ของตัวเองได้
ใช่ใช่ บิ๊กไทม์ ค่ะแล้วก็ต่อไปที่การยิง สาม คะแนนนะคะ เป็นการดวลกันที่แฟนบาสทั้งโลกเนี่ยจับตามองค่ะ ระหว่างซาบีนาโยเนสคูถือว่าเป็นสุดยอดนักบาสของ ดับเบิลยู เอ็น บี เอ เป็นจอมแม่นของ ดับเบิลยู เอ็น บี เอ ที่สุดอันดับหนึ่งละ ดวลกับสเตฟเฟนเคอรีนักบาสที่ยิงแม่นที่สุดเท่าที่โลกนี้เคยมีมาจริงๆค่ะซาบีนานะคะ กดไปถึง ยี่สิบหก คะแนน ยิงจนสเตฟเนี่ยต้องพยักหน้าแบบยอมรับเลยจริงๆ
อืม
แล้วสเตฟเฟนเคอรีก็ไม่ทำให้แฟนบาสอย่างพวกเราเนี่ยผิดหวังเขาเน้นมากๆ แต่ต้องยอมรับว่าสเตฟเนี่ยก็ตั้งใจแล้วก็เน้นมากๆ
เน้น
กดไป ยี่สิบเก้า ค่ะ
สิ่งที่ประทับใจในการดวลครั้งนี้เนี่ยนะครับไม่ใช่ผลแพ้ชนะแต่อยากจะให้เพื่อนๆดูนะครับว่าตอนแรกเนี่ยตามข่าวก็คือทางซาบรีน่าเนี่ยจะยิงด้วยลูกบาส ดับเบิลยู เอ็น บี เอ ที่เขาซ้อมแล้วก็ใช้แข่งด้วยเส้นสามคะแนนของ ดับเบิลยู เอ็น บี เอ แต่เป็นตัวซาบรีน่าเองเนี่ยแหละครับที่บอกกับทุกคนเลยว่าบอกว่าเขาจะยิงที่เส้น เอ็น บี เอ นี่เป็นเรื่องที่ไม่เคยเกิดขึ้นมาก่อนแล้วก็ทำได้ดีมากๆนะครับยิงแบบโชะโชะโชะเลยอย่างที่แอดมินตูนพูดนะครับยิงยี่สิบหกคะแนนเนี่ยถ้าเกิดไปแข่งยิงสามคะแนนปกติเนี่ยเท่ากับแชมป์เลยนะ
อืม ใช่ เท่ากับเจมส์แล้วนะ ใช่ค่ะ
ใช่ครับนี่คือความแม่นของซาบรีน่าโยเนสคูถ้าเกิดตัวของสเตปเนี่ยไม่เน้นไม่เปิดโหมดการยิงที่เฉียบคมเนี่ยดีไม่ดีจะแพ้ไปในท้ายที่สุดก็รับเข็มขัดแชมป์ไปนะครับแต่สิ่งที่สร้างความประทับใจมากที่สุดเนี่ยนะครับนั่นคือหลังจากจบเกมการแข่งขันเนี่ยตัวของซาบรีน่าเนี่ยเขาก็มาให้สัมภาษณ์เขาบอกว่าสิ่งที่เขาทำการแข่งขันในครั้งนี้เนี่ยเขาอยากจะให้น้องๆไม่ว่าจะเป็นเด็กผู้หญิงหรือว่าเด็กผู้ชายเห็นก็ตามครับว่าถ้าตราบใดที่เราสามารถยิงได้เนี่ยเราก็ยิงได้ไม่ว่าจะเป็นอยู่สถานการณ์ไหนก็แล้วแต่และการที่เขามาแข่งขันสิ่งที่ไม่เคยเกิดขึ้นมาก่อนสิ่งที่ไม่เคยทำมาก่อนเนี่ยผู้หญิงมายิงเส้น เอ็น บี เอ เนี่ยมันไม่ใช่เรื่องง่ายนะครับ
จริง
เส้นสามคะแนนของ เอ็น บี เอ เนี่ยไกลกว่าเส้นบาสที่พวกเราเล่นอยู่ในปัจจุบันเนี่ยเป็นฟุต
อือฮึ
เพื่อนๆที่เล่นบาสอยู่เนี่ยลองถอยมาสักฟุตนิดๆเนี่ยประมาณก้าวหนึ่งเนี่ย
ค่ะ
แล้วยิง มันไม่ใช่เรื่องง่ายนะครับแล้วยิงแบบยิงแบบโอ้โหรัวๆเลย
คือถ้าเกิดมัน คือถ้าเกิดมันผิดระยะเนี่ยตัวมันก็ยากแล้วนะคะ
ใช่และมันค่อนข้างไกล
ค่ะ
ผู้หญิงที่ต้องมายิงในเวลาจำกัดและยิงแข่งกับชูตเตอร์ที่ดีที่สุดเท่าที่โลกเคยมีมาแบบนี้เนี่ยความกดดันต่างๆเนี่ยแต่เราเห็นความแม่นของซาบีน่า เป็นแรงบันดาลใจให้กับนักกีฬาหลายต่อหลายคนแน่นอนครับ โดยเฉพาะเยาวชนผู้หญิงเนี่ยแหละ
จริง
เราสู้กับสเตปได้ขนาดนี้นะไม่ธรรมดาอะไรแบบนี้เนี่ยแหละ
เออ คือดูเรารู้สึกฮึกเหิมเลยค่ะเอ็น
ใช่
บี เอ Girl Power แบบสุดๆ จริงๆ แล้วก็ปิดท้าย Saturday Night นะคะ โดย Slam Dunk Contest ที่เพื่อนๆ หลายๆคนเนี่ยรอคอย แล้วก็ไฮเม่ฮาเคสจูเนียร์ของ เอ็น บี เอ เนี่ยก็ไม่สำเร็จนะโถน่าสงสารจริงๆ
ไม่ไหวครับ
ก็เป็นเจเรนบราวน์ค่ะ แล้วก็แม็กแมคคลังที่ผ่านเข้าสู่รอบสุดท้าย แล้วก็เป็นแม็กแมคคลังที่คว้าแชมป์สองปีติด ถือว่าเป็นคนที่ ห้า ในประวัติศาสตร์ของ เอ็น บี เอ อีก สี่ คนก่อนหน้านี้ที่ทำได้นะคะ ก็คือไมเคิลจอร์แดน เจสันริชาร์ดสัน เนทโรบินสัน แล้วก็แซค ลาวีนค่ะ
ต้องบอกว่าการแข่งขัน Slam Dunk Contest ในปีนี้เนี่ยนะครับ ถ้าเกิดไม่ได้แม็กแม็กคลังเนี่ย แย่เลยนะ
กำลังจะถามอยู่
เพราะว่าแบบเจเลนบราวน์แต่ละ dunk ที่เขาทำไปนี่ต้องยอมรับจริงๆว่าค่อนข้างจืด แม็กแม็กคลังนี่สุดยอดมากๆนะครับ นักกีฬาสูงประมาณ หกฟุตสอง หรือว่า หนึ่งร้อยแปดสิบแปด เนี่ย รูปร่างนี้ก็ถือว่าเป็นรองในมาตรฐานของการแข่งขันยัดห่วงแบบนี้ แต่พลังกระโดดของแม็กแม็กคลังแต่ละลูกเนี่ยครับ
จริง
แสดงให้เห็นว่าเขาซ้อมมาดีขนาดไหน เขาตั้งใจขนาดไหน แล้วก็พลังกล้ามเนื้อขากล้ามเนื้อหลังกล้ามเนื้อลำตัวเนี่ยสุดยอดขนาดไหน เพราะว่าการที่จะยัดห่วงได้ขนาดนี้เนี่ยมันไม่ใช่แค่พลังกระโดดอย่างเดียวนะครับ มันต้องมีกล้ามเนื้อจากหลังกล้ามเนื้อจากด้านข้างลำตัวตรงกลางลำตัว คือทุกอย่างจะต้องเป๊ะจริงๆ อย่างลูกแรกที่เขากระโดดเนี่ยนะครับก็สร้างความฮือฮาแล้วมาจากด้านข้าง กระโดดข้ามหัวเสร็จมีการจับแล้วก็ปล่อยทีนึงแล้วจับอีกทีนึงแล้วยัดสองมือ
เออ
reverse dunk แบบนี้เนี่ย
ตอนแรกตัวคิดว่าหลุดมือหรือเปล่าตัวยังแบบลุ้นเลยโอ้
ไม่ใช่ เราไม่เคยเห็นนะครับ
ใช่
การ dunk แบบนี้เนี่ยเราไม่เคยเห็นแม้กระทั่งแฟนๆในสนามเนี่ยเขาก็ยังอึ้งเลย แถมยังอึ้งกับกรรมการที่ให้คะแนนต่ำเหลือเกิน
นั่นน่ะสิ
ไม่น่าเชื่อว่าแม็กแม็กคลังทำขนาดนี้ยังไม่ได้ ห้าสิบ ลูกที่สองนี่ก็หนักไม่ธรรมดาเหมือนกันนะครับ ไม่เคยเห็นเหมือนกัน จังหวะที่เขาเข้ามาปั๊มขาคู่เหมือนจะยัดห่วงสองมือแบบโทมาฮอค
อืม
ที่ไหนได้บิดตัวเองครับ บิดตัวเองกลางอากาศเหมือนเป็นสกรูเป็นน็อตเนี่ย ไม่ได้ทำกันง่ายๆนะแล้วก็
นั่นน่ะดิ
reverse สองมือหนักมาก
ค่ะ
ลูกนี้ก็ยังไม่ได้ห้าสิบเต็ม กรรมการโหดจริงๆ
ไม่ตัวว่ากรรมการกดคะแนนเพราะว่าเออเป็นแชมป์ปีที่แล้วแล้วปีนี้เลย expect มากกว่านั้นหรือเปล่า <laughs> เลยกดคะแนนนิดนึง
อันนี้ไม่รู้จริงๆครับ ก็ไม่เป็นไรไปต่อกันที่ dunk ที่สามครับ ให้ให้คนสองคนมาต่อ
ค่ะ อ่าฮะ
ต่อเสร็จปุ๊บกระโดดข้ามหัวแล้วยัดตู้มโอ้โหลูกนี้ก็โหดเหมือนกันนะครับ พลังกระโดดนี่สุดจริงๆ การกระโดดข้ามหัวคนที่มาต่อบนบ่าสองคนได้เนี่ยไม่ธรรมดา แต่ก็ยังไม่ประทับใจกรรมการมากพอครับ ยังไม่ได้เต็ม ไม่เป็นไรครับ dunk สุดท้ายในนัดชิงเนี่ยแหละ ต้องให้พี่ใหญ่ของวงการครับ นั่นคือชาคิลโอนิลเดินออกมาเลยครับ โอ้โห ตัวอย่างกับยักษ์ตัวอย่างกับกำแพงนะครับ
โอ้
เจ็ดฟุตหนึ่ง แช็คเปลี่ยนเสื้อครับ เอาเสื้อแม็กแม็กคลังมาใส่ให้ เพราะว่าแม็กแม็กคลังบอกพี่ครับ ช่วยใส่เสื้อผมหน่อย เป็นเกียรติให้ผมหน่อย แม็กแม็กคลังกระโดดข้ามหัวชาคิลโอนิลนะครับชาคิลเนี่ยก้มนิดเดียวก้มแค่นี้เอง แต่ระดับก็คือยังเจ็ดฟุตก็คือสองเมตรกว่าครับกระโดดข้ามหัวแช็คและยัดห่วงลูกนี้เนี่ยแหละ
อ่าฮะ
ประทับใจกรรมการ
อยากถามแช็ค
ได้ห้าสิบเต็ม
อยากถามแช็คเหมือนกันนะว่าแช็คหวาดเสียวบ้างไหมตอนนั้น
โอ้โหแช็คนี่แบบตัวใหญ่มากอะ
จริงค่ะ
และแม็กแม็กคลังกระโดดนี่โอ้โหนึกถึงเนทโรบินสันสมัยก่อนอะตัวไล่ๆกันเลยเนี่ยแล้วก็กระโดดพลังกระโดดสุดยอดจริงๆครับก็เหมาะสมจริงๆครับทำให้ในการแข่งขัน All Star Saturday Night แบบนี้เนี่ยนะครับเป็นครั้งที่สามที่ไม่ว่าจะเป็นการแข่งขันยิงสามคะแนนหรือว่าจะเป็นการแข่งขันยัดห่วงแบบนี้เนี่ยเป็นแชมป์จากปีที่แล้วเนี่ยสามารถป้องกันแชมป์คว้าแชมป์สองปีติดได้ก่อนหน้านี้เนี่ยก็มีในปี หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบเจ็ด กับ แปดสิบแปด นะครับตอนนั้นแลร์รี่เบิร์ดกับไมเคิลจอร์แดนแลร์รี่เบิร์ดเนี่ยป้องกันการยิงสามคะแนนของตัวเองได้คว้าแชมป์สองปีติดแล้วก็ไมเคิลจอร์แดนเช่นเดียวกันนะครับป้องกันแชมป์การยัดห่วงของตัวเองได้แล้วก็คว้าแชมป์สองปีติดแล้วก็กระโดดมาเป็นปี สองพันสอง กับปี สองพันสาม นะครับตอนนั้นเพย่าสโตยาโควิชครับจอมแม่นของ Sacramento Kings ป้องกันแชมป์ของตัวเองได้ในการยิงสามคะแนนแล้วก็มาเป็นเจสันริชาร์ดสันนะครับหรือว่าเจริชนี่แหละก็ป้องกันการยัดห่วงของตัวเองได้ถึงสองครั้งเจริชเนี่ยเคยมาเมืองไทยด้วยนะครับเป็นเปิดแคมป์จูเนียร์ เอ็น บี เอ ได้มีโอกาสไปถ่ายรูปกับเจริชด้วยพลังกระโดดสุดยอดเช่นเดียวกันจากวันนั้นก็มาเป็นในฤดูกาลนี้เนี่ยนะครับที่การยิงสามคะแนนการยัดห่วงยังคงเป็นคนเดิมครับสำหรับแชมป์
และที่ไม่พูดถึงไม่ได้เลยนะคะ แล้วเป็นความประทับใจมากๆตูนเชื่อค่ะ ไม่ใช่แค่ตูนแหละ แล้วก็เป็นแฟนบาสทุกคนทั่วโลกที่ดูอยู่ นั่นก็คือพื้นสนามแบบ Full Court แอลอีดี
อืมจริง
อะไรมันจะลงตัวไปขนาดนั้นค่ะเพราะว่ามันสร้างความตื่นเต้นแล้วก็สร้างความแปลกใหม่มากๆ
จริงครับ
คนที่ดูอยู่ทางบ้านแฟนๆอย่างพวกเราเนี่ยก็ไม่รู้ไม่ได้รู้สึกแสบตาเลย
อืมอืมอืม
แล้วนักกีฬาที่เล่นอยู่ในสนามตูนว่าสร้างความตื่นเต้นให้แก่นักกีฬาด้วยนะ
จริงมีส่วน
สุดยอดจริงเลยค่ะ
คือจังหวะที่เดินอยู่เนี่ยนะครับสมมุติว่ากล้องจับไปเนี่ยเราจะรู้สึกเหมือนนักกีฬาเนี่ยลอยขึ้นมาเลยนะเหมือนเดินอยู่บนอะไรสักอย่างหนึ่งอะแล้วก็จะมีกราฟิกเลยอย่างอย่างสมมุติว่าจะเปลี่ยนเป็นพื้นไม้ปกติที่เล่นอยู่เนี่ยก็ทำได้ก็เปลี่ยนปุ๊บเดียวเลยหรือว่าจังหวะที่กำลังฮอตฮอตอยู่เนี่ยอย่าง
ใช่ อืม ค่ะ
Celebrity Game เกมกำลังจังหวะฮอตฮอตอยู่เนี่ยก็มีดวงไฟขึ้นมาเต็มสนามอะไรแบบนี้เนี่ยมันสวยงาม
เออ มันสร้างความแปลกใหม่มากเลยค่ะไอ้เนี่ย
ใช่ หรือว่าจังหวะการยัดห่วงเสร็จปุ๊บเนี่ยพื้นแตกกระจายแบบมันหนักหน่วงเหลือเกินอะไรแบบนี้หรือแม้กระทั่งจังหวะเจเลนบราวน์ยัดห่วงเสร็จแล้วปิดตาเนี่ยที่นึกขึ้นได้แล้วค่อยมาปิดตาทีหลังเนี่ย
อืม เออเออ <laughs> ลืมลืมลืม
พื้นสนามลืมพื้นสนามเนี่ยเปลี่ยนเป็นพื้นสนามของ Boston Celtics เฉยเลย
สุด
ไวมากสวยงามจริงๆ
คือมันสร้างความประทับใจแล้วสร้างสีสันให้กับ เอ็น บี เอ All-Star ในปีนี้อย่างมากมายเลยค่ะ
ใช่ และปิดท้ายครับนั่นก็คือการแข่งขัน All Star มี All Star ทั้งหมด
อ่าฮะ
ยี่สิบสี่ คนนะครับมาโชว์ความสามารถให้พวกเราได้เห็นในการแข่งขัน All Star ครั้งที่ เจ็ดสิบสาม ในครั้งนี้ก่อนเกมการแข่งขันเนี่ยอดัมซิลเวอร์เนี่ยเขาก็จะต้องมาพูดคุยนะครับกับสื่อเหมือนเป็นธรรมเนียมก็มามา address การแข่งขัน All Star ที่เกิดขึ้นก็มีสื่อเนี่ยถามถามว่าในอนาคตข้างหน้าเนี่ยการแข่งขัน All Star เนี่ยจะเพิ่ม roster จากสิบฝั่งละสิบสองคนเนี่ยเป็นสิบห้าคนปกติเหมือนการแข่งขันในฤดูกาลปกติหรือเปล่า ตัวของอดัม ซิลเวอร์ Commissioner เนี่ยบอกชัดเจนเลยนะครับว่าไม่คิดที่จะเปลี่ยนแปลงครับ ยี่สิบสี่ คนนี่คือความพิเศษ ถ้าเกิดเป็น สิบห้า ฝั่งละฝั่งละ สิบห้า ทั้งหมดเป็น สามสิบ คนเนี่ยตัวเลขมันค่อนข้างเยอะเกินไป เขาต้องการให้แฟนๆอย่างพวกเราเนี่ยได้เห็นนักกีฬาทั้ง ยี่สิบสี่ คนเนี่ยมีโอกาสลงสนามมากพอแล้วก็โชว์ลวดลายโชว์ฝีมือโชว์ทักษะต่างๆให้อย่างพวกเราได้รับชมครับ
เริ่มตั้งแต่เปิดตัวนักกีฬามาเลยนะคะ แสงสีเสียงนี่ก็สุดยอด เริ่มเกมมาไทริส ฮาริเบอร์ตันสร้างความฮือฮายิง สาม คะแนนลงติดต่อกัน ห้า ลูกคนเดียวรัวๆเลยค่ะ พาทีมฝั่งตะวันออกขึ้นนำแต่หัววัน แล้วก็ดูแล้วไม่มีทีท่าว่าจะแผ่วเลย
อืม
รวมกับเจเมียน ลิลลาร์ดที่ยิงสมกับเป็นแชมป์ยิง สาม คะแนนคนล่าสุด จบครึ่งแรกค่ะ ฝั่งตะวันออกเนี่ยนำกว่า สิบห้า แต้มเข้าสู่ครึ่งหลังฝั่งตะวันตกพยายามไล่ ไม่ว่าจะเป็นเชกิลเจสอเล็กซานเดอร์หรือว่าทัพสำรองอย่างสเตฟแล้วก็คาร์ลแอนโทนีทาวที่กดถึง ห้าสิบ แต้มแต่ก็ไม่ไหวพอทั้งเจมส์แล้วก็ไทริส แฮร์ริเบอร์ตันยังคงยิงรัวๆเลยค่ะแถมยังไม่ได้เจเรนบราวน์อีกสุดท้ายเป็นฝั่งตะวันออกที่อัดฝั่งตะวันตกยับเลยนะคะ สองร้อยสิบเอ็ด ค่ะ ต่อ หนึ่งร้อยแปดสิบหก ฟังไม่ผิดนะเพื่อน สองร้อยสิบเอ็ด โอ้โห แต้มรวมกันนี่เกือบจะ สี่ร้อยแต้มเลยนะคะเอมิเน่
อืม ก็ต้องบอกตามตรงนะครับว่าการแข่งขันในครั้งนี้เนี่ยค่อนข้างผิดหวังครับเป็นการต่อสู้ที่กร่อยเลยเรียกว่ากร่อยก็ว่าได้นะครับเพราะทั้งสองฝ่ายนี้เนี่ยมีการปล่อยกันยิงง่ายกันเกินไปปล่อยให้ยัดห่วงง่ายกันเกินไปเข้าใจว่าการแข่งขัน
ค่ะ อืม
All Star เนี่ยไม่ได้ต้องการเข้มข้นหรือซีเรียสขนาดนั้นแต่แฟนๆที่เข้ามารับชมเนี่ยแอดมินตูนต้องเข้าใจนะครับว่าค่าตั๋วเนี่ย
ก็ต้องคาดหวังเนาะอืม
คาดหวังครับคือค่าตั๋วเนี่ยแพงมหาโหดมากนะครับแพงกว่า เอ็น บี เอ Finals ด้วย
ค่ะ อืม
ค่าเฉลี่ยของตั๋วบนสุดแพงสุดถูกสุดเนี่ยนะครับมาเฉลี่ยกันแล้วเนี่ยแพงกว่าเอ็น
อ่าฮะ
บี เอ Finals แม้ว่าแสงสีเสียงจะจัดเต็มอย่างที่แอดมินตูนพูดนะครับมีการแข่งขันทั้งวันเสาร์วันอาทิตย์ของบ้านเขาเนี่ยนะครับแต่สุดท้ายแล้วเนี่ยการแข่งขัน All Star ที่มีนักกีฬา ยี่สิบสี่ คนเทพๆเนี่ยมาเล่นรวมกันแบบนี้แฟนๆเนี่ยก็คาดหวังว่านักกีฬาที่เขาเลือกกันเข้ามาเนี่ยจะต้องมาโชว์ให้เขาเห็นได้ความสนุกซะหน่อยมีการลุ้นมีความแบบให้หัวใจมันเต้นสูบฉีดกันบ้างแต่นี่กลับกลายเป็นโอ้โหแต้มค่อยๆห่างไปเรื่อยๆห่างไปเรื่อยๆทั้งเกมเนี่ยมีการฟาวล์เพียงแค่สามครั้ง
ค่ะ
โอ้โหน้อยมากๆนะครับมีฟาวล์แค่สามครั้งเนี่ยก็คือปล่อย
เกมรับไม่ค่อยได้เล่นเลยค่ะ
ไม่ไม่เล่นเกมรับเลยครับและเพื่อนๆลองคิดดูนะครับฝั่งตะวันออกในปีนี้เนี่ย
อ่า
ถือว่าเป็นทีมแรกในประวัติศาสตร์การแข่งขัน All Star เลยที่สามารถทำแต้มทะลุสองร้อยแต้มได้ย้อนกลับไปมากที่สุดที่เคยทำเอาไว้ได้เนี่ยคือหนึ่งร้อยเก้าสิบหกแต้มในปี สองพันสิบหก จากวันนั้นจนถึงวันนี้ครับแป๊บเดียวนั้นเองแต้มกระฉูดขนาดนี้และใครจะเชื่อว่าทั้งสองทีมนี้เนี่ยมีการพยายามยิงสามคะแนนรวมกันนะครับมากถึงหนึ่งร้อยหกสิบแปดครั้งพยายามยิงสามคะแนนเนี่ยหนึ่งร้อยหกสิบแปดครั้งย้อนกลับไปในอดีตเนี่ยแต้มจบการแข่งขัน All Star สมัยก่อนเนี่ยนะครับยังแค่หนึ่งร้อยห้าสิบกว่าๆหนึ่งร้อยหกสิบต้นๆเท่านั้นเองน้อยกว่าการพยายามยิงสามคะแนนในการแข่งขัน All Star ปีนี้ด้วยซ้ำไปและเพื่อนๆลองดูนะครับฝั่งตะวันออกครั้งนี้เนี่ยมีการพยายามยิงสามคะแนนนะ เก้าสิบเจ็ด ครั้ง นี่ก็มากที่สุดเท่าที่เคยมีมา
อืม
เฉพาะไทริสแฮริเบอร์ตันกับเดเมียนลิลลาร์ดเนี่ยยิง
ค่ะ เจมส์
สาม คะแนนลง ยี่สิบเอ็ด ลูก
อืม
เรียกว่าอ่ะยิงเลยอยากจะยิงยิงจากกลางสนามอ่ะยิงเลยยิงกันเข้าไปยิงจนแบบโอ้โหแฟนๆเนี่ยเริ่มเฉื่อยแล้วเริ่มกร่อยแล้วทั้งเกมวันนี้ทั้งสองฝ่ายเนี่ยมีการยิง สาม คะแนนลงรวมกัน หกสิบเจ็ด ลูก นี่ก็มากที่สุดในประวัติศาสตร์เช่นเดียวกันครับ ก่อนเกมการแข่งขัน All Star เนี่ยนะครับทั้งอดัมซิลเวอร์ commissioner ของ เอ็น บี เอ รวมไปถึงตำนานของวงการบาส เอ็น บี เอ อย่างแลร์รี่เบิร์ดเนี่ย เขาก็บอกนะครับว่าเขาคาดหวังว่านักกีฬาทั้งสองฝ่ายเนี่ยจะซีเรียสกับเกมการแข่งขันที่มากขึ้นพูดง่ายๆก็คือแบบ ไม่ได้ปล่อยกันง่ายเกินไปอ่ะ
อืม
อยากจะเห็นมีการป้องกันอยากจะเห็นความพยายามในการทำแต้มมากกว่านี้มันจะได้เป็นเกมที่สูสีครั้งสุดท้ายที่พวกเราเห็นความสูสีความสนุกใน All Star เนี่ย
อืม
ก็ปี สองพันยี่สิบ
ใช่ค่ะ
เหมือนต่อสู้เพื่อโคบี้ในปีนั้นที่ชิคาโก
อืม ก่อนที่จะเข้าสู่โควิด
ใช่ครับก็คือแบบโอ้โหหลังจากนั้นมาเนี่ย เรตติ้งก็ค่อยๆตกลงเพราะการแข่งขันแบบนี้เนี่ยแหละจริงๆในในเมื่อวันเมื่อวานที่ผ่านมาวันอาทิตย์ของบ้านเราเนี่ยนะครับการแข่งขันทั้งการ
ค่ะ
Skill Challenge สามคะแนน Slam Dunk เนี่ย Slam Dunk อาจจะกร่อยไปนิดนึงแต่สามคะแนนเนี่ยเป็นตัวชูโรงแล้วก็ทำให้เรตติ้งของการแข่งขันเกมวันเสาร์ว่าบ้านเขาเนี่ยนะครับมีเรตติ้งที่ดีขึ้นจากในฤดูกาลที่ผ่านมากว่า
ก่อยนิดนึง อืม
ห้าสิบเปอร์เซ็นต์
อ่าฮะ
ก็เรียกว่ามาดีแล้วและพอมาเจอการแข่งขัน
อืม
All Star จริงเป็นแบบนี้ปุ๊บเนี่ย เราก็ยังไม่รู้นะครับว่าตอนนี้งานหลักจริงๆแล้วคืออะไรงานหลักจริงๆแล้วอาจจะต้องมาพูดคุยกันว่า All Star ครั้งหน้าเนี่ยจะทำยังไงให้มันสนุกกว่านี้เพื่อนๆที่ดูอยู่เนี่ยนะครับลองคอมเมนต์เข้ามาคุยดูว่าจะแก้ปัญหายังไงถ้าเกิดเพื่อนๆเป็นผู้บริหารลีกเนี่ยอยากจะเห็นการแข่งขัน
ค่ะ
All Star ที่เข้มข้นเนี่ยจะทำยังไงให้เข้มข้นได้
อืม ไม่รู้เหมือนกันนะคะมิเน่ว่านักกีฬาแต่ละคนเนี่ยก็ไม่ได้อยากจะเล่นเกมรับมากนักเพราะว่ากลัวจะบาดเจ็บด้วยหรือเปล่าเพราะว่าฤดูกาลที่เหลืออยู่อีกเนี่ยก็ถือว่าเป็นช่วงที่สำคัญมากๆเพราะว่าเป็นโค้งสุดท้ายแล้วก่อนที่จะเข้าสู่เพลย์ออฟด้วย
แต่ไม่ว่าจะอย่างไรก็ตามนะครับก็ยังไงเราก็ต้องแสดงความยินดีกับเดเมียนลิลลาร์ดนะครับที่สามารถคว้า
นะคะ
All Star เอ็ม วี พี ครับสามารถได้ถ้วยโคบี้ไบรอัน เอ็ม วี พี ไปครองเป็นถ้วยที่สวยมากๆเลยซึ่งเดมเนี่ยนะครับกลายเป็นคนที่สองในประวัติศาสตร์ที่สามารถคว้าแชมป์นะครับในการแข่งขันวันเสาร์ของบ้านเขานะครับและก็มาคว้า
จริงค่ะ
เอ็ม วี พี ในการแข่งขัน All Star วันถัดมาด้วยคนแรกที่ทำได้ก็คือไมเคิลจอร์แดนนะครับในปี หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบแปด ตอนนั้นไมเคิลจอร์แดนเนี่ยคว้าแชมป์สแลมดัง
อือฮึ
แต่ของเดเมียนลิลลาร์ดในฤดูกาลนี้เนี่ยคว้าแชมป์ในการยิง สาม คะแนน และก็มาคว้า เอ็ม วี พี ด้วย ตัวของเดมเนี่ยก็ได้บอกนะครับว่าเขารู้สึกเป็นเกียรติมากๆเลยที่สามารถเข้ามาอยู่ใน เลเวลเทียบเท่ากับที่สิ่งที่ไมเคิลจอร์แดนสามารถทำได้ ก็ขอแสดงความยินดีกับเดมอีกครั้งหนึ่งครับ
ก็ถือว่าสิ้นสุดกันไปแล้วนะคะสำหรับ เอ็น บี เอ All-Star ปี สองพันยี่สิบสี่ ครั้งที่ เจ็ดสิบสาม ในประวัติศาสตร์ของ เอ็น บี เอ ค่ะ และสำหรับครั้งหน้านะคะ ปี สองพัน ยี่สิบห้า เนี่ย เราเจอกันที่ Chase Center ถือว่าเป็นครั้งแรกในประวัติศาสตร์ของสนาม Chase Center และก็เป็นครั้งที่ สี่ ในประวัติศาสตร์ของทีม Golden State Warriors ค่ะ ตั้งแต่ปี สองพัน เลยนะคะ แล้วก็มาปี สองพันยี่สิบห้า นี่แหละค่ะ ห้ามพลาดเด็ดขาดนะคะเพื่อนๆสำหรับ All Star ครั้งนี้ค่ะ เพื่อนๆคิดเห็นอย่างไรบ้าง ดูเกมแล้วรู้สึกอย่างไร แล้วรู้สึกว่าอยากจะให้ปรับปรุงตรงไหน คอมเมนต์มาคุยกันที่คอมเมนต์ด้านล่าง ท้ายสุดนี้ไม่พลาดคอนเทนต์สนุกๆ อย่าลืม subscribe นะคะ ที่โลโก้ twenty-three Mania ตรงกลางนี่เลยค่ะ เพราะ NBA คือที่ได้ของพวกเรา twenty-three Mania วันนี้พวกเราทั้งสองคนขอบคุณทุกคนมากนะคะ ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ